หม้อต้มเลือดตอนกระต่าย อุ๊ยปืนปืน โอ้ย โอ้ เฮ้ยเขาให้ได้ที่ซะ เป็นอะไรวะเนี่ย ไฟไหม้เร็ว หนีก่อนสิเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ เร็ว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  ถ้ามาคงเป็นฝีมือของแก๊งเสือกตายโอ๊ย ขอไม่ฟังไม่ฟัง หาด้วยตัว ไม่ไม่ ไม่เอ็งไปดับไฟกันอ่ะอ้าวไม่มีน้ำเลย ไฟไหม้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  เรียกรถกันหนึ่งไปเร็ว ดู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  ดูดูดู โอ้ย โอ้ยเร็วจับมือ หลบแล้ว โอ้ยต้องเหม็นไหม้หมดเลยเนี่ยต้องเหม็นไหม้หมดเลยเนี่ยไม่ไม่รู้ใครจุดไฟเนี่ย เอาไปจุดเพลิงแก๊งมันบ้างไหมมันมาเอามาทำแต่แก๊งเราวะ ถ้ามีแผน ลุกขึ้นโอ้ยลุกขึ้นไม่ได้ เฮ้ยไฟไหม้ตรงนี้อยู่ตรงนั้นทำอะไรโอ้ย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 ร้อนร้อนร้อน โอ้ยหมดแล้ว มาเลยครับ โอ้ย อะไรเนี่ย ถ้าอยากไปยังไง ข้าว่าป่านี้เองคงออกไม่ได้หรอกมั้ง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยข้างล่าง ข้ารู้จะฆ่ามันนะเอาไปเอาตะปูนมันเดี๋ยวนะ เอาไปทำมันค่ะ โอ้ย
นะ อันนี้ไงตักให้ ตักเนี่ย
หายรอดแล้วยัง โอ้ย
ฮะ
ชาบูนะครับ ชาบู
ไอ้ยังหายรอดน้องกินหมูเหรอ
เฮ้ย
ฮะไปกินหมูปิ้งทั้งหลายหายรอดหมดแล้ว
โอ้ ย ตอนนี้ท้องเริ่มจะร่วงแล้ว
บ้าแล้วเริ่มหิวแล้วสิ
ข้าวท้องเริ่มจะร่วงแล้วครับอิมจะ
อันนี้บอ อ่าหมูหายละหายหอดละอ่ะ
โอ้
กินหมูก็หรือกินปิ้ง
ย กินหมู
อ่าอ่ะหมูอ่ะกินไป
เออหมูมาเอาเหนียวกินปิ้งดีกว่า
โอ้
ขี้เกียจขาย
มีที่ขอปิ้งนะครับนะนึกว่ามันหมู
เอา เอายัง
อ่ะน้องจะเอาอย่างยิบ จานน้องไปไหนเอาห้อยเนี่ยเอาใส่
อืมแล้วก็ส่งคืนมานะ
เอา เอาเต้าหู
เอาอย่างพ่อง
้เต้าหู้
เต้าหู้
แล้วก็ไส้กรอกสีชมพู
เอากี่อัน
อ๋อเต้าหู้ไหม
บอกมันไม่หอม
เอาไม่เอาไม่เอาไปเอาอันไหน
แม่ว่ามันหอมนะ
อันไม่ไม่แม่เอาไป
เอาดิ
เอาอันตีบอกไม่คือวิน วินจะได้กินของดีๆ โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น้าป้อมทำกล่องเหนื่อยไหมครับ
ครับ
โอ้โหที่นอนน้าป้อมเนี่ยโอ้ย
อืม
วินใช้
ที่นอนหน้าเหมาะ
วิวินใช้ในการแสดงนคร
น้องทายไปทายมาน้องบ่อายก็ บ้านหกจะตายเนี่ยน้องอายที่เปิ่น
ปะ
เปิ่นถามบ้านน้องหกนะ
บ่มีคนดูหรอก YouTube แบบบ่มีคนดู ขนาดของขันแก้วมันจะเสียไปนะถ้าเองตายอ่ะโอ้ยให้ของขันแก้วจะเสียไปหมดเลย ขันแก้วที่เข้าไป ไปจัดการพวกคนชั่วมันต่อ ข้าว่ามันคงจัดการไม่ไหวแล้ว อ๋อแค่พลังไอ้คนชั่วนั่นเองกูจัดการไหวฮ่าฮ่า โอ้ย